ำรุนสิวหนา
วันนี้เราเจอกับไอ
พาไปอยากครับ
อ๋อรอบที่แล้วเราก็ชนะมานะรอบที่รอบที่เราชนะใครไอ
น่าจะใช่ครับ
อ่าวันนี้ก็มาเจอกับ
พาไปอยากครับ
เรายาวกว่าเขาบ้างนี่เราสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าห้า
เมื่อเช้าเกินไปเท่าไหร่
จุดสอง
วันนี้ก็ร้อยสองมวยรอบนะเราคุมมากี่โลรอบนี้
สี่โล
ก็นิดหน่อยชกมวยมาเกินถึงร้อยไหมนี่
ถึง
สามไฟหลังเราชนะหมดไหม
หมดครับ
หมดเลยนะเราเป็นไงเขาหรือไฟเตอร์หรือยังไง
เข่า
เข่านะไว้เราคู่ต่อสู้อะ
ฝีมือ
ฝีมือนะเอาเราเป็นคนจังหวัด
ระยองครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบห้า
อ่ะฝากไปกับเชียร์นะวันนี้มวยรอบ
ขอเชียร์นะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ
เราพายพยัคฆ์กันนะ
ครับ
ว่าเราวันนี้เราเจอใครนะ
แคเมอรูนครับ
ไม่เคยชกกันนะ
เคยครับ
เคยเหรอแต่ไม่ใช่มวยรอบ
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างผลงานที่เจอเขา
ก็แพ้ ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่งครับ
นานยังกี่ปีได้
นานครับ
นานเลยนะวันนี้กลับมาเจอในรอบมวยปูนเสือนะ เห็นไหมเขามีลูกไหนบ้างที่เรากังวล
ไม่มีครับ
เราก็เปิดเกมใส่ตลอดวันนี้
ใช่ครับ
ล่าสุดเราชนะใครมา
เพชรรุ่งโรจน์ครับ
คนเมื่อกี้ที่เดินผ่านไปนี่นะ
ครับ
<laughs> ว่าเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยหกเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ประมาณ ห้าสิบสาม
เราไปซ้อมอยู่ไหนอะ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีค่าย
แล้วตอนพระพานา
กี่วันได้
เป็นเดือนนะ
คุมกี่โลรอบนี้ร้อย
นานเลย
ร้อยสิบสองคุมกี่โลเนี่ย ตึงเหมือนกันไหม
สองสามโลได้
ไม่เยอะนะอ่ะคนจังหวัด
ระยองครับ
เรานี่เป็นมวยประเภทเปิดเกมมานะเอาฝากเป็นขับเชียร์หน่อย
ฝากให้กำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผม
ครับ
โอเค